Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทำไมพระเยซูต้องมาบังเกิดเป็นเนื้อหนัง ปฐมกาลบทที่สามข้อที่ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้า จึงทรงไล่เขาออกไปจากสวนเอเดน ให้เพาะปลูกบนดิน ซึ่งใช้สร้างเขาขึ้นมา พระเจ้าสร้างอดัมที่มีร่างกาย ความคิด จิตใจ และจิตวิญญาณ เพื่อสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และปกครองสัตว์ในสวนเอเดน เมื่ออดัมเชื่อฟังคำโกหกของมารมากกว่าคำสั่งของพระเจ้า เขาจึงกลายเป็นคนบาป เพราะการไม่เชื่อฟัง อดัมจึงไม่สามารถอยู่ในสวนเอเดนของพระเจ้าได้อีกต่อไป พระองค์จึงไล่เขาออกไปจากสวนเอเดน ในสวนจึงไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่อีกเลยตั้งแต่วันนั้น แต่พระเจ้ายังทรงรักและปรารถนาให้อดัมกลับมาอยู่ในสวนเอเดนอีกครั้งหนึ่ง มีผู้เดียวคือพระบุตรต้องบังเกิดเป็นอดัมคนที่สอง มีร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ภายใต้โลกแห่งความบาป เพื่อจะเดินทางไปสู่การแขวนร่างกาย จิตใจ และวิญญาณของพระบุตรบนกางเขน พระองค์ไม่ได้แขวนเพียงวิญญาณ แต่แขวนร่างกายที่ยับเยินของพระองค์ เพื่อจะนำอดัมคนแรกกลับสู่สวนเอเดนอีกครั้ง เพื่อจะรื้อฟื้นการสามัคคีธรรมระหว่างพระเจ้ากับอดัมกลับคืนมา วันนี้ การสามัคคีธรรมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าได้เกิดขึ้นแล้ว ในร่างกาย จิตวิญญาณของเราที่เชื่อในพระเจ้า ขอให้เราใช้วิญญาณของเรา สัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา ใช้ความคิดของเราในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า และใช้ร่างกาย เสียงของเรานมัสการพระเจ้า และการวิงวอน เราจึงจะเข้าใจพระบุตรทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนัง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ